สวัสดีครับวันนี้น้องอยู่กับน้องโลตัสนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาซื้อปูน ไปถวายวัดอยู่วัดศรีตระกูลนะครับวันนี้เรามา ซื้ออยู่ร้านศักดิ์ชัยอยู่บ้านกระโดนนะครับ วันนี้เอารถช่างมาขนเฉพาะเลย ตัวแรงในตำนานนะครับนี่ ท่อก็จะใหญ่กว่าเขาเลยตอนนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว
พี่แล้วมอยางเนาะมอยางนี่มันในกิโลในกิโลเป็นมอลำยาวมาไหน มอยางแล้วคอนกรีต
คนขับก็เหมือนเดิมครับมอมรุกมอมรุก
พวกมองอ่ะปูนปูนปูนแต่นี่ก็เลย มาตามในกิโลในกิโลต้องป่วยข้างเราไปเช็คข้างให้เราปักเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ออกเลย โอ้รถมาแทงรอยติด ม้วนไป
โอ้ภาษาไปชั่วไม่ได้หรอ ปั๊มไอ้ปั๊มโอ้ใช่องค์
รถปั๊ม เอานะครับมาถึงแล้วร้านศักดิ์ชัย
ซอยเสาปูสาขาหก
เรามาหาดูซื้อปูนกันนะครับ ใช่ไหมเราตัดวันนี้เหมาไหนโชว์เงินหน่อยโชว์เงินหน่อย นี่นี่เงินเอามาเป็นกระสอบ
ใช้เป็นกระสอบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่เข้าบ้านเถอะ เออ เดี๋ยว
ไปสั่งไปสั่งบ้านนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งก่อน
นี่ร้านใหญ่เลยครับ รถเลย มาถึงแล้ว
ปูนปูน
โอตัด นี่ไง นี่คนคุมงานคนคุมงาน คนคุมงานได้ยี่สิบเอ็ดปุ๋ยยี่สิบเอ็ดกระสอบ มายกมาข้างหลังตะ นาบริจาคมาเอง บริจาคมา บริจาคปูนมา นี่มองข้างหลังนะครับ อ๋อมาถึงแล้วโรงปูนรอแต่มอมรุกขับมา อาจจะใจลูกพี่เองเหรอ อ๋อนะครับ มาแล้วมอมรุก รอเวลา ไม่รู้ ยี่สิบสองถุง น่าจะพอดีแต่ก็รอแบ่งกันเอาอีก ขนจะ ขนไปไกลจะได้สบายๆ
ปูนหน้าเนี่ย ปูนเขียว ปูนสี ด้วย เหลือง โอเตนาเขียวโอ้นี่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  ขออะไรเขาไม่ได้บ้าง อ๋อ
บันเขียวได้เขียวอินทรีย์ซะหน่อย
ได้แล้วแหละ
ไปแล้วครับ รถช่างครับรถช่างอันนี้รถช่างอีกเหมือนกันนะครับ ท่อนี้ประมาณบุญนิ้วท่อเนี่ย ท่อห้านิ้ว อันนี้ท่อใหญ่ๆครับห้านิ้วห้านิ้ว <laughs> เอ่อท่อสี่นิ้วครับท่อท่อสี่นิ้ว ใส่วินหน้า ห้านิ้วครับ วิ่งได้หกสิบ
ภาษาภาษาเต็มอยู่เราเก่า เดี๋ยวจะจะจะหาย เวลากินมาอยู่เก่าก็ต้องไม่
นี่นะครับ
ไม่
จะเบรกขึ้นเองวะนี่ <laughs> เรงเหลือๆ
เดินก่อนเดินเดิน
แต่ยังก่อน
โอตัส ไปเบรกดิ นี่นาเล็กนะครับคนที่ ทาเลกเกอร์ให้รถสวยๆทุกคันของกลุ่มผมนี่แหละครับ